สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมมานะ
โอ้
วันนี้เรามาเล่น Green Hell กันนะครับ ก็เล่นกับเพื่อนหนึ่งคนเด้อ ไป เล่นเลย
เฮ้ยคุณเจอหมู่บ้านได้ยังไงอะ
โอ้ยไม่รู้ครับผมบังเอิญครับ
โอ้ยจริงป่ะ
โอ้ ยเหี้ยเกิดเป็นตัวตอแหลควาย มัน save ตรงไหนได้วะ
เฮ้ย เฮ้ยฉันเจออะไรบางอย่างเฮ้ย
เฮ้ยกระดูกฮะ
คุณ คุณ ไม่ดูตรงนี้ของไฟ
ตอแหลเหี้ย ตอแหลควายกระเบื้อง
ดูของ
อะไรอ่ะ ทานอ๋อมันคือทานอ๋อชื่อทานนาย
เฮียอะไรครับเนี่
Oh,
โอ้แผน
it's a
ย
ที่อะไรอ่ะกระดาษ
map.
อะไรอ่ะ
Or at least what's left of it.
ลองอ่านให้ฟังหน่อย
อ๋อมันเป็นพิธีกรรมอ๋อมันเป็นยาอ๋อยาที่กินแล้วจะทำให้ประสาทหลอนกด
เฮ้ยจริงป่ะ
E
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อจะไหม
เดี๋ยวละ คาซีนคาซีน
เดี๋ยวเดี๋ยว เนื้อจะไหม เดี๋ยว
เฮ้ยภาค
เนื้อจะไหม
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
Hey,
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณมาทำอะไรที่นี่นะ
what are you doing here?
เดี๋ยว
เอ้ยเฮ้ยคุณไปไหนอะโอ๊ย อ๋อไม่นะ ฉันมองไม่เห็นจอมันขาวเหลือเกิน
Hey, wait!
หัวเราะเหี้ยอะไรนะ
เดี๋ยว อะไรกัน
What the?
เอ้ เฮ้ย เออตัวละครหลอนยาหรือว่าเราหลอนวะไอ้เหี้ย
นี่ก็หัวเราะกันสตีนใช่ไหมเลย เฮ้ย
อะไรกันกัน
เฮ้ย กระดูกเข้ามาอยู่ไปตีเอง
เฮ้ย เฮ้ยไอ้หนูเธออยู่ไหน
เดี๋ยว
ฉัน
Hey, kid!
อยู่ที่ไหนเนี่ย
Where are you?
อ้าวเดินออกวิ่งไม่ได้
Where am I?
โอ้
เว้ย
โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนะใจเย็นเพื่อนกูถามไม่ทัน
โอ้ทำไมไม่เป็นจอเดียวกันวะ ถึงไหนแล้วเราอะ
กูกำลังเดินเข้าประตูดับ
อ่า ผมอยู่หน้าประตูดำแล้ว
เข้าเลยเข้าเลย
โอเค อ้าวมืดตึ๊บเลย
กดทีค้างก็ตอบฮัลโหล
Hello?
ไหนไม่ได้ให้โค้ชอะไรเลยอะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
Do you remember how we got here?
จำได้ไหมว่าเรามาที่นี่ได้ยังไง กดทีค้างก็ตอบ
เฮ้ย คุณ
เดี๋ย
<laughs> ผมหา cutscene
ว คุณอยู่ไหน
ผมหา cutscene ไม่เจอ
Mia? Is that you?
<laughs> cutscene อยู่ตรงไหนก่อน
เดินเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินเข้าสีดำไปเรื่อยๆเสียงอะไรวะ
<laughs> อ๋อครับครับครับ
เสียงอะไรวะ
เอา
อ่ากู
First contact is always
การติดต่อครั้งแรกเป็นเรื่องยากเสม
ผมยังไม่เจอ cutscene เลยคุณ
They're extremely leery.
อ <laughs> ว่าก่อนระมัดระวังตัวให้ถึงขีดสุด
I don't remember anything.
ผมจำอะไรไม่ได้ เลย
You were calling to me.
คุณเรียกผม
เฮ้ยคุณ
I ran out of the
วิ่งออกมาจาก
เอ้า
tent and...
เต็นท์แล้ว
นี่ไง cutscene มา ละ
They have to be.
เออกูลองภาคดีกว่า
Civilization is killing them, and we don't even realize it.
โอ
ผมหา cutscene
้
Mia.
ไม่เจอคุณ
Maybe it would have been better if I'd just died back then.
มึงเดินเข้ามาได้ยังเนี่ย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะมีอานั่นคุณหรือเปล่า
เออ เออเออ
เด็กไอ้ตรงนี้อยู่เลย <laughs> บา บาดู
คนป่าไปทำทรงผมโคตรเท่เลย
อ้าว <laughs> ภาคยัง
ยังภาคเลย ไอ้ได้กะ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 
อ่ะ
ไอ้ได้กะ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 
เรียกผมวิ่งออกจากเต้นแล้ว แน่นอนล่ะอารยธรรมกำลังฆ่าพวกเขาและเราไม่รู้ด้วยซ้ำ อะไร
วิ่งออกจากเต็นท์เนี่ย เต็นท์ในสัน
อะไรอะ เมีย ผม
ผม สัมผัสมีอา
เอ้า ผมยาวเหรอ
Mia, I...
ออกจากเต็นท์แล้ว
<laughs> ตอนที่การล่าอาณานิคมอเมริกาเริ่มขึ้น พวกกองกิวอะไร
When the American colonization began,
กิวตาดอ นำโรคภัยมาที่
the conquistadores brought their diseases here with them.
นี่ด้วยหลายเผ่า ตายเกลี้ยง หัวหน้าโอ้ยเหี้ยภาพไม่ทัน
Many tribes were wiped out, and the rest moved even deeper into the jungle.
เอาเร็ว
จนกระทั่ง
Chief Parini went on and on about whole generations of his ancestors
ป่าให้ของ ขวัญแก่พวกเขา ส่วนฉันนั้นเหรอ
being decimated
ฉันก็ยืนยันกับพวกเขา แบบ
until they received a gift from the jungle.
ซื่อๆว่า เรามีเจตนาดีนะสิ
And me?
สัมผัสเมีย
Naively, I assured them about our good intentions.
อ่ะ ไม่นะเมีย คุณจะจากผมไปอีกแล้วเหรอ Oh no
Just let me.
อะไร พวกเขาเชื่อใจเรา รับเราเป็นพวก
อืม
พวกเขาถึงขนาด แบ่งปันความลับกับเรา
They trusted us,
อืม
embraced us as their own.
เดี๋ยวมีอยู่ผมโดนพื้นกูกูกู
They even
ภาษา อะไรวะ
shared their secret with us.
ไอ้เหี้ย
คุณเป้าภาษาจน
Dios mío,
ผมแค่อยากจะ ไม่ นะ
¿qué hemos hecho?
อ้าวหยิบของขวัญหยิบอะไร เฮ้ยของมีอาไม่ใช่ของเราหยิบทำไมอะ
I just wanna...
เจส รับสายสิ ขอร้อง ฉันต้องการคุณนะ ต้องร้องไห้ด่าปะ
Jake?
เมีย
ลอง
เดี๋ยวสิผมอยู่นี่
Come in, please.
ว
I need you.
ิวหายจอย
Mia? Wait! I'm here!
อ่ารอคติเพื่อน
อ้าวจอขาวสว่างใส
Hello?
ฮัลโหล
Jake?
เจ๊ก
Please.
อุ้ยเหี้ย
I can't
โอ้โห
live without you.
Mia,
ใจเย็น ครับ
is it really you?
อ้าว
What happened? Are you safe?
กล้องไปแล้วเพื่อน
<laughs> Gracias a Dios que estás vivo. Me? I'm safe. Trust me. Tell me what happened to you. I was losing it trying to contact you.
แชทอยู่
I was hoping you could tell me that.
บอกว่า คุณจะปลอดภัยนะ
You called me in the middle of the night, and
คุณเรียกผมกลางดึก
I ran out to look for you, and
ผมวิ่ง ออกไปมองหาคุณแล้ว
all I remember is
ก็ ผมจำได้ ว่าผมวิ่งไปแล้วก็ล้ม
running and falling?
เดี๋ยวนะ
Wait, you fell?
คุณล้มเหรอ
That doesn't sound good.
ฟังดูไม่ ดีเลย
อืม
Okay,
โอเคใจเย็นๆนะ
take it easy.
หายใจเข้า
Breathe.
คุณรู้ไหม
Do you know where you are?
คุณรู้ไหม
ว่าคุณอยู่ที่ไหน
<laughs> จะเป็นคนบ้านไหน
I have no idea.
<laughs> ผมไม่รู้
Can you give me some clue as to your whereabouts?
บอกใบ้มาหน่อย
A landmark or something?
ว่าคุณอยู่แถวไหน บอกจุดเด็ดหรืออะไรสักอย่าง
จุดเด็ดมาซะผมเจอหมู่บ้านชนเผ่า
Oh, the village. Recently I found a tribal village.
อ๋อหมู่บ้านไง
It's deserted, though.
เมื่อเร็วๆนี้ผมเจอหมู่บ้าน
Not sure why.
Is it a large round village?
ชาวเผ่า แต่ไม่มีใครอยู่ หมู่บ้านใหญ่ๆกลมๆหรือเปล่า
No, rather small.
ไม่
Just a few huts.
ค่อนข้างเล็กนะ มีกระท่อมแค่ไม่กี่หลัง
Cariño, if it's not the main village,
ที่รัก ถ้านั่น ไม่ใช่หมู่บ้านหลัก
it could be anywhere.
มันอาจเป็น ที่ไหนก็ได้
We never found all the campsites.
เรายังไม่พบที่ตั้งค่ายทั้งหมดนะ
Hey, there has to be another way.
เฮ้ย ไม่ เอานะต้องมี
Found a map.
ทางอื่นสิ
It's half burnt, but there's a location marked on it.
ผมเจอ แผนที่ มันไหม้ไปครึ่งหนึ่งแ ต่มี
Lambda 2. Not sure what it is.
ตำแหน่งเครื่องหมายแรมด้า 2อ๋อ
Do you?
No, I don't
ไม่แน่ใจว่าคือ อะไร
think so. Can you get there?
ฉันว่าไม่นะ คุณไปที่นั่นได้ไหม
Well, I will try.
You
จะ
tell me.
พยายามนะ
Left me.
คุณบอกฉัน
Mia?
ไอ้คุณบอก
Come again?
ทิ้งฉันไว้ฮะ
You're breaking up.
<laughs> เนี่ย
Without.
ว่าไงนะ
Oh.
ว่าอะไรคุณเนี่ยนี่ดีกว่า
Mia?
เมีย
Mia!
เมีย
Oh, fuck!
โอ้ฟัก
เมียเมีย
Battery's dead.
แบตหมด
เมีย <laughs> เอาไม่เนื้อไม่ไหมเหรอ
ไม่มันแบบไฟดับหมดเลยแล้วก็เนี่ยดิบปูก็ดิบแต่ปูก็อยู่ในท้องกูละ
โอ้ <laughs> เฮ้ยมีอะไรนะว่าวะเราต้องไปไหนต่อวะนี่
เอาย่างเนื้อโกน
เฮ้ยมีสนทนาฮัลโหลเมียคุณอยู่ไหมเจสโอ้ยตายแล้วฉันจะติแตกแล้วเนี่ยทำไมคุณเงียบไปล่ะเกิดอะไรขึ้น
เออ พากไปพากไปพากไป
แบตหมดอะผมต้องชาร์จแล้วก็เราคุยนานไม่ได้ผมบอกผมหน่อยว่าผมอยู่ไหนฉันเหรอบอกแล้วไงว่าจะอ่ะเดี๋ยว <laughs> ปากขนาดเคลื่อน
อะไรของเธอครับ
คุณอยู่ในเต็นท์ของเราหรือเปล่า แปลว่าคุณอยู่ในเต็นท์ของเราหรือเปล่า
เปล่า
คุณก็รู้ ว่าฉันปลอดภัยฉันบอกคุณแล้วจะทำให้เปลืองแบตเลย
อ่า
ถ้าต้องการคุยเมื่อไรก็ติดต่อฉันมานะ
อ่า อ่า
โอเคได้รับทราบแล้วเปลี่ยน
ได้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 
<laughs>
เจอกูได้
ปลดล็อกโอ้โหสนทนาใหม่โคตรเยอะเลยเฮีย
คุยไป คุยไปเพื่อน
<laughs> เอาไหนกันดีวะอ่ะหมู่บ้านกันกัน เอ้ยเมีย เรื่องหมู่บ้านที่ผมเจอน่ะ
Hello? Mia?
ว่าไงเห รอ
You there?
Jake?
มันไม่รู้เอ้ยมันไม่มีคนอยู่แต่ผม
I'm freaking out here.
เจอของถูก
Why did you go silent? What happened?
เผาสองสามชิ้นน่ะ ดูเหมือนของพวก นี้มาจากนอกป่า
Battery died.
คุณแน่ใจนะว่าเราไม่เคยมาที่
I had to charge it, and
นี่
we can't talk long. Just tell me where you are.
เขากลัว โลกของเรา
I'll find you somehow.
แต่พวกเขาไม่มีวันเผาของเรา
Me, I told you.
พวกเขารู้ว่าเราไม่ใช่ศัตรู
I'm safe. Let's focus on you, okay?
ทำไมต้องไปคุยในป่ากล้วย
Report everything. I'll always be here for you if you need to talk.
<laughs> คุณไม่คิดว่ามีคนอื่นอยู่ที่นี่ใช่ไหม ไม่รู้สิ แต่ฉันไม่ชอบเรื่องแบบนี้เลย ระวังตัวด้วยนะ ถ้าเห็นใครเข้า
Okay, will do. Over and out.
<laughs> ต้องพากเร็วๆ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านไม่ทัน <laughs> ไป
ช่วยย่างเนื้อหน่อยแล้วเราต้องเก็บเนื้อเดินทาง
อ่า เมีย คุณบอกอะไรเกี่ยวกับอุบัติเหตุของผมได้ไหม ที่รัก ฉันก็ไม่ค่อยรู้อะไรเหมือนคุณนั่นแหละ ผมรู้ แต่ผมวิ่งหนีจากอะไรบางอย่างมา ฉันไม่รู้จะช่วยคุณยังไงนะ
เออ
แค่เอาชีวิตรอดมาให้ได้ก็แล้วกัน
อืม
ความทรงจำของคุณอาจจะกลับมาเองก็ได้
อืม ทำไม
ก็อาจจริงของคุณ ทราบแล้วเปลี่ยน
เออ
<laughs> เหลืออีกสามสนทนา <laughs> เมีย
ใจเย็นใจเย็นเอาไว้คุยระหว่างทาง
ก่อนอุบัติเหตุคุณเรียกผมกลางดึก เกิดอะไรขึ้นเหรอ
อ๋อ
ฉัน โคมไฟฉันดับ ฉันเลยลนลาน
อ๋อลานด้วย
ลนลาน แค่นั้นเหรอ แค่นั้นเหรอ
เออ นั่นแหละ
ใช่ แค่นั้นแหละ ฉันรู้ว่าถ้าเทียบกับสถานการณ์ของคุณแล้วปัญหาของฉันดูจิ๊บจ๊อยมาก
<laughs> จิ๊บจ๋อย
แต่ฉันก็กลัวนะ โอเคนะ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจดูหมิ่นคุณนะ
อ่า เออโอเค จริงเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้โหย
ฉันแค่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉัน
ฉันเค
<laughs>
<laughs>
ถ้าพวกเราออกจากที่นี่ไม่ได้ <laughs> เมีย
อ๋อ
อย่าพูดแบบนั้นสิ
เอาเนื้อมาเอาเนื้อมาเอาเนื้อมา
เราสนใจแค่การพาคุณออกมาจากปลอดภัย
เอาเนื้อมา
แล้วกัน โอเคนะ
เออโอเคโอเค
<laughs> โคตรหนัวไอ้อ่ะพากโคตรหนัวครับถ้าผมพากมั่วก็ขอไปด้วยนะครับผม
ไม่ ไม่ช่วยกูย่างเลยเฮีย
อ้าวยังไง เอ้าโอพีทมีอาก่อนที่คุณจะเรียกผม
เนื้อปลากระเบน เอาอีกแล้วเหรอ
ผมดื่มอายาวัดก้าเข้าไปมันช่วยทำให้ผมจำวันแรกๆที่เราเข้ามาที่นี่ได้ช่วยบอกผมหน่อย
อ๋อ
อะไรนะ
อ่าเนื้อ
เอสคะอย่าทำแบบนั้นอีกนะมันอันตราย
อันเนี้ย
และสิ่งที่คุณเห็นนั้นฤทธิ์ยามก็ไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดด้วย
กล้วยไปได้ อ่า เนื้อ
ว่าไงครับ แต่คุณไปถึงหมู่บ้านทางเรือใช่ไหม อะอะไรนะเดี๋ยวอ่านผิด <laughs> แล้วก็เข้าร่วมพิธีกรรม <laughs> อ่าน มันไม่ได้ทำอะไรให้เปลี่ยนไปเลยนะ ฉันกลัวสิ่งที่คุณอาจเห็นน่ะ รีบกลับมาหาฉันเถอะนะ ทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง
เธอนะ
<laughs> ผมพยายามอยู่ แต่ผมต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เอ้า เมีย เมีย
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 เมียอยู่ไหม
เมียจ๋า
เหลืออีกอันหนึ่งว่ะ
<laughs> เดี๋ยวเพิ่งเอาไปคุยระหว่างทางนั่นแหละ
<laughs> ภาคโคตรหนัวอะครับ
เอาเนื้อปลากระเบนไป อ่ะ
เป็นไงวะ
ไม่รู้ไม่เคยกิน
<laughs> ดูไหนดูซิมีอะไร ไปล้างตัวหน่อยดีกว่าเปื้อนจากอะไรเนี่ย
ไม่รู้
โอ้ขอโทษนะครับ
กูว่ากูต้องนอน
ผมเปื้อนจากอะไรครับเนี่ย
กูว่ากูต้องนอนนิดนึง ไม่เสียงคนเปล่าเพื่อน
ใจเย็นนะ ไม่มี
ได้ยินปะ
เสียงร้องเพลงด้วยเฮ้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 ยใช่ปะวะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น เฮ้ย
เฮ้ย ไกลแล้ววะ
ข้างหน้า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 
เดี๋ยวสำรวจก่อนมีนะคุณ
เนื้อหาต่อไปนี้เป็นเนื้อหาที่รุนแรงเหมาะสำหรับผู้ชมอายุ18ปีขึ้นไป
เฮ้ยเจอเบนเต้ว่ะ
อ้าวคุณป้าคุณป้า
เฮ้ยมันมีแค่คนเดียวอะ ขอดิ
ไหน ไหนตัวมัน
เอาโดนต้นไม้บักห่ามเงย ไม่ <laughs> ไหวแล้ว
อืม
เออสวยงาม
จบ
<laughs> แม่งเอ้ยมาโดนต้นไม้
เฮ้ยมีดเมื่อกี้เห็นมีดตกเก็บไปยัง
มีอะไร
มีด
อ๋อนี่ไง
เออเก็บไปดิ
ไปมั้งไง
นี่
แม็ก
มีดไม้อู้อย่าเก็บเลยอย่าเก็บ
ผมเห็นหินแปลกๆที่มีภาพวาดชนเผ่า จำได้ไหม จำได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง ผู้ชายสองคน คนหนึ่งสีดำคนหนึ่งสีน้ำเงิน มีคำจารึกไหม
มีไหมนะ
เอ้ามีไหมวะ
จะรู้ไหมนะ <laughs>
อ่า อ่า โถเอ้ยผมจำไม่ได้ไว้กลับที่นั้นใหม่แล้วกัน
เพื่อน มันตันว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยจบอย่างนี้เหรอจบงี้เลยเหรอ
เออจะอย่างนี้เลย
อ่าผมต้องขออภัยด้วยนะครับว่าบางทีผมอาจจะเปลี่ยนเนื้อหาให้เองอัตโนมัตินะครับ
มึงตกภาษาไทยเพื่อนน่ะ
ไม่อ่านตามไม่ทันนะ ไม่มีหรอก เดี๋ยวผม ตัวไรอ่ะ
เฮ้ย หินอัคนีเกต
อ๋อมาแค่นี้
<laughs>
เออ อ่า
เอ้ามันต้องใช้ตะขอ
เอ๊ะอุ้ย
ใช่ปะ
<sighs> How do I get up there?
มันไม่ใช่ ที่ปีน
ใช่
สำรวจป่าหาตะขอเกี้ยว
เพื่อหาตะ
เยอะ
ขอโอไว้นะ
ถามมีอาดิ
<laughs> เมีย ผมเกือบถึงตำแหน่งแรมด้าแล้วนะแต่ผมไปที่นั่นไม่ได้คือมันมีทางขึ้นไปแต่เชือกขาดไปแล้วอ่ะ
อืม อันนี้มึ
แล้ว
งคุยจริงไว้เนี่ย
ครับ
อ๋อคุยจริงคุยจริงไอ้เหี้ยกูนึกว่าแต่งเอง
อ่า <laughs> ผมต้องการอุปกรณ์ปีนเขา
<laughs> อ่า
ไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลยเหรอ
อ่า
ดวงไม่ดีเท่าไหร่ถ้าผมเจออะไรเอ้ยถ้าเจออะไรแล้วจะบอกนะ
อ้าว
เอา
อ้าว
<laughs> การจะถามมีอาแม่งไม่รู้เหี้ยอะไรเลยต้องไปสำรวจเองใช่ไหม
โอ้เมีย เอ้ย
เดี๋ยวเอ้ยไปดูต้นน้ำหรือเปล่า
ต้นน้ำเหรอ ทางนี้เหรอ
เฮ้ย วาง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 
เฮ้ย เพื่อน
อะไรอะ เจออะไรอะ
เพื่อน
เฮ้ย เจอรู
รู้ รู้
<laughs> เฮ้ย ไม่นะ หิน
แล้วเราอยู่ตรงนี้แล้ววะ
คุยไหม คุยดีไหมคุยดีไหม
23 46ไหน
คุยไหม
คุยอะไร
คุยกับเมียเฮ้ยเดี๋ยวนะทางมันทางเดี๋ยวนะ คุ้นๆนะ <laughs>
ไอ้ที่เราวิ่งตามไอ้เด็กน้อยปะ
เฮ้ย เออ
คุยกับเมียดิ
ไปดูนะ เมีย ก้อนหินที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้หายไปแล้ว
เออหายไปแล้ว
ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณแน่ใจนะ
เออ
ว่าใช่ที่เดิม
ไม่รู้อ่ะ <laughs>
ใช่ผมแน่ใจนะ
เฮ้ยจริงเหรอโอ้ยโอเคโอเค
โอเค ฉันไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
เอ้าไก่
ยังไงซะตอนนี้ผมก็หาทางผ่านไปได้แล้ว ผมจะติดต่อไปถ้าเจออะไรนะ
เสียงอะไรวะ
แค่ระวังตัวนะ
มึงเสียงอะไรวะตึงตึงตึง
ผมไม่ควรจะเป็นบ้าไปซะก่อน เสียงกลองเปล่า
เฮ้ย เนี่ย แอบขนลุกนะเอาจริง
อุ้ย อันนี้คือที่ไหนอะ
ไม่รู้
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีร่องรอยการตัดต้นมะพร้าวด้วยต้นมะพร้าว
พร้าว อืม
เฮ้ยคุณนะ เฮ้ยเพื่อนคุณนะ
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ
ไล่กันชอ ไล่กันชอด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะ ต้นยาสูบ
อ๋อยาสูบเหรอเฮ้ยแสดงว่าคุณเคยดิ
อืม
เฮ้ยเฮียชิบหายแล้วได้ยินเสียง เสียงหมู
เดี๋ยวเลยหมูไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เสือไอ้เหี้ยนึกว่าเสือระแวงไว้ก่อน <laughs>
เราล่าหมูหมูไม่ล่าเรา
เอ้ย นี่อาจฟังดูแปลกๆนะแต่ผมเจอถนนล่ะ
อ่า ไหนวะถนน
ว่ายังไงนะเจอได้ยังไง
เออมันเจอได้ไงวะ
เอามีคนผ่านมาทางนี้เร็วๆนี้แน่
เออ
ผมจะไปตรวจสอบดู เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่ไหม
รอฟังข่าวดีนะ
สุดยอด
<laughs> เออนี่ไงตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย
อ้าวนี่คือถนนนะ
เออเนี่ยรอย เฮ้ย เราต้องไปตามรอยรถหรือว่าไปทางไหนดี ทางนี้หรือไปทางนี้
ไหนรอยรถ ไปทางไหนอะ
เดี๋ยวนะทางนี้มันมีทางไปปะวะไม่มีงั้นไปทางนู่น
เย่เดินกลับไปทางเดิม
<laughs>
เยี่ยม
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
จะ
เอออะไรอ่ะกดล็อกบทสนทนาใหม่จัดการเพื่อนหาจัดการเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมเจอรถจิ๊บไหนวะรถจิ๊บเอานี่ไงเพื่อน
นี่ไงเพื่อนมึงคุยก่อน
นี่ไง ตะขอ
คุยกับพี่อาร์ก่อน
ตะขอ
เชื้อเพลิงอะไรน่ะ
ถังน้ำ
This might come in handy.
กระติกน้ำผมไม่ถืออ่ะเอาคุณไปถือไป
If there's a Jeep here, who knows what else I can
เอามา
เดี๋ยวนะ
find.
เดี๋ยวนะไอถังน้ำมันนี่คือ ได้ทุกคนปะได้ทั้งได้สองอันเลยปะ
มึงได้ปะล่ะ
กูได้
เออกูก็ได้พวกกูเก็บไอ้เหี้ยมึงได้ได้ไงวะ แต่กูไม่มีตะขออ่ะ
เดี๋ยวนะตะขอมันเดี๋ยวนะมันอยู่ แถวๆนี้ หรือเปล่าวะ
อ้าวหาย
คุณไม่เชื่อผมแน่ว่าผมเพิ่งเจออะไรมา เมืองที่ทำจาก
เอากิ่งไม้ใส่ดิ
ทองคำ อะไรนะเปล่าเปล่าผมเจอรถจี๊ปน่ะมันวิ่งไม่ได้แล้วแต่ข้างในมีของที่ใช้ได้
จริงเหรอ
งั้นก็เป็นข่าวดีใช่ไหมเอ้า คิดว่านะ
อีเวนนี่
แต่มีอะไรกวนใจผมผิดนิดหน่อย ผมเจอของที่เหมือนเป็นอุปกรณ์ฟังเสียงที่เชื่อมต่อกับ วิทยุรับส่ง ไม่ดีเลยคุณคิดว่าอาจมีใครแอบฟังเราหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะ
<laughs> อ่าถ้ามีก็ดีสิไม่รู้ อืมผมไม่รู้ นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกๆ แต่ อ่านไม่ทัน
แต่อ่านไม่ทันไปแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้พระเจ้า ผมไม่มีไม้
เออ
คุณมีหรือเปล่า
กูหาจนครบเลยไอ้เหี้ย
อ้าว <laughs> ก็เหรอ
เออ
เอ๊ะมันต้องมีตะขออยู่นะเอ๊ะเดี๋ยวนะ มันต้องมีตะขอหล่นดิรถ เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยรถจี๊ปเหรอมันไม่ใช่รถหรือเปล่าวะ
ใช้คันนี้แหละกูเคยมาเก็บอยู่
อ้าวแสดงว่าต้องมีแล้วดิ ไม่มีนี่
ไม่มีไง
เราต้องไปเนี่ยสรุปเราต้องไปเอาตะขอที่ไหนอะ
ไม่รู้จริงๆมันควรจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เรา วะ หรืออาจจะเริ่มการไม่ใช่แถวนี้ก็ได้วะ
จริงเหรอ
รู้ เขาเรียกว่าการคาดเดา
หาเชือกมาหาเชือกมาไม้ยาวครบแล้ว
โอเคเดี๋ยวขอเก็บไม้แป๊บ
โอเคโอเคไม่ต้องหาเชือกละ
โอ้โห
ครบละ
<laughs> โอ้คุณน่ะ
ไหนอะ
ต่อไปหาใบอะไรใบปาล์มใบกล้วย
ใบปาล์มใบปาล์มใบปาล์ม
เฮ้ย เลี้ยงหมูเหรอ
บูลลี่กูอะบูลลี่กูอะ
ไม่ กูระแวง
บูลลี่กูบูลลี่กู
ระแวงเสือไอ้เหี้ยระแวงเสือ
บูลลี่ว่ากูเสียงเหมือนหมูใช่ไหม
แม่นางเสือดาว แม่นางเสือดาวที่ว่าคุณชอบ <laughs> รู้จักเปล่าแม่นางเสือดาวอ่ะ
เธอคือนางแมวอยู่สวรรค์
วิ่งหาตั้งนานไม่เจออะไรเลยไม่
หาตะขอไม่เจอเลยนะครับเฮ้ยเก็บ
ขออยู่ไหนวะ
ก็พวกเราขอไปพักกันก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่รอบหน้านะครับถ้าชอบนะ บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย